สวัสดีครับ วันนี้พามาอัปเดตแปลงนาจัดมิน 20 แปลงนาของลุงตี๋เอง อายุ 80 วันครับวันนี้ นี่นะครับ ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ได้ใช้นะครับ นี่ก็มีหญ้าบ้างนะครับ แต่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ นิดหน่อยเอง ดูข้าวนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงปลายนี่อันนี้สุดท้ายเลยนะครับ อันนี้ติดกับแปลงข้างๆครับนี่เขาหญ้ามากมายเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เราอยู่ในสุดนะครับ นี่อยู่ข้างในเลย ท้ายแปลงเลยนะครับ ตรงนี้นี่ปกติเราจะถ่ายคลิปอยู่แถวๆตรงนู้นครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดูข้างในนะครับ เดี๋ยวจะว่าข้างในเราเป็นยังไงไม่เคยมาถ่ายเลย วันนี้เรามาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอน 80 วันข้าวก้มหมดแล้วนะครับ สลัดเกสรแล้ว นี่ครับ มีหญ้าบ้างนะครับ ตรงนี้แปลงในสุดนะครับ ตรงนี้ไม่เคยได้ข้าวเลยนะครับ ปกติจะไม่ค่อยเคยได้ข้าวเลย นี่นะครับ ตั้งแต่ใช้จุลินทรีย์หมักปรับปรุงดินชำระล้างเชื้อโรคเชื้อราในดินนะครับ ดินเราก็อุดมสมบูรณ์กลับมานะครับ เนี่ยพืชข้าวเราดูครับนี่ ออกรวงใหญ่รวงสวยงามมากเลย นี่ครับ สมบูรณ์มากครับ นี่นะครับ จัดมิน 20 ก็มีเมล็ดแดงๆบ้างนะครับ นี่ครับ เม็ดแดงๆนี่ครับ ก็ตอนที่เขาตากดอกหมอกลงเยอะครับ จัดมิน 20 เขาปอกกระโรคเชื้อราอยู่แล้ว ก็นี่เราใช้อินทรีย์เคมีนะครับ อินทรีย์เคมีทางดิน สารออร์แกนิกทางใบนะครับ ที่เราใช้ฉีกพ่นมาฉีกออร์แกนิกไป 3 รอบนะครับ แต่รอบสุดท้าย เราฉีกเคมีบวกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดือนมีนา เป็นเดือนที่เพลี้ยระบาดนะครับ เกษตรกรต้องป้องกันกันให้ดีนะครับ มันตรวจแปลงนากันนะครับ หัดแหวกเข้าไปนะครับแหวกเข้าไปดูลึกๆนะครับ เพลี้ยเขาจะอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ครับ การใช้อินทรีย์นะครับ มันจะช่วยทำให้ดินเราดีขึ้นมาทุกๆรุ่น ทุกๆรุ่นนะครับ เนี่ย จากดินที่เราเคยไม่ดีปลูกข้าวเราไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับข้าวดีดก็มีบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรกับข้าวเราเลย เดี๋ยวเราเกี่ยวรุ่นนี้เราก็ไปหว่านเดือนพฤษภานะครับ นี่อายุเก็บเกี่ยววันที่ 10 เดือนเมษายนนะครับ อายุ 100 วัน ถ้าไม่เอื้อนไม่เคลื่อนอะไรนะครับ 100 วันเราจะเกี่ยวได้พอดี เพราะอันนี้เราไม่ได้กระทบหนาวมากมายนะครับพอเวลาลมหนาวมาข้าวเราไม่เหลืองนะครับ เนี่ยหญ้าก็มี แต่ไม่ได้เยอะนะครับ นี่ครับการใช้ การหมัก บวกการล่อนะครับ ล่อแล้วก็มาหมักด้วยจุลินทรีย์นะครับ ตอนนี้ให้เกษตรกรคำนวณเวลาการทำนากันให้ดีนะครับคือว่า ยังไงก็แล้วแต่จะมีข้าวดีดมากข้าวดีดน้อยนะครับให้เอาการล่อเข้ามาช่วยนะครับ แล้วเราไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองกับการใช้ สารย่อยสลายที่มีขายกันอยู่ยี่ห้ออะไรแต่ยี่ห้ออะไรนะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับ เราใช้จุลินทรีย์ทำเองก็ได้ หรือถ้าใครไม่พร้อมไม่มีเวลา ที่สำเร็จรูปก็มีขายนะครับ ลองติดต่อมาสอบถามลุงตี๋ดูว่ายี่ห้อไหนครับที่ทำแล้วได้ผล และขั้นตอนการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลุงตี๋จะบอกวิธีการและก็ขั้นตอนการทำทุกขั้นตอนเลยนะครับให้ได้ผล และมีประสิทธิภาพ อย่างชัดเจนเลยจะไม่ให้ต้อง ให้พี่น้องเกษตรกรเสียเวลาและก็โดนหลอกอีกต่อไปนะครับ ว่ายี่ห้อนี้ดียี่ห้อนั้นดีนะครับ แต่ผลสุดท้ายทำแล้วไม่ได้ผลเลยเพราะว่า สินค้าดีครับคนแนะนำไม่ดีสินค้าก็ไม่ตอบโจทย์ครับ สินค้าทุกตัวนะครับมีจุดเด่นและจุดด้อยในแต่ละตัวต้องรู้จักวิธีการและขั้นตอนการทำนะครับ ถ้าพวกเซลล์พวกอะไรมาแนะนำเขาไม่รู้วิธีการเขาไม่ได้ชาวนาจริงๆเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่าจะต้องไปทำอย่างไร ต้องจากเกษตรกรตัวจริงเท่านั้นนะครับที่ทำนาจริงๆ เขาถึงจะรู้เพราะเขาจะไปลองเลยว่าทำอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้ไม่ได้ผล สินค้าตัวเดียวกันนะครับ แต่คนแนะนำคนละคนกัน ผลประโยชน์ที่ตอบรับออกมาประสิทธิภาพ ก็แตกต่างกันนะครับให้พี่น้องเกษตรกรลอง ดูนะครับคนไหนเป็น เกษตรกรมาแนะนำเขาต้องรู้ดีกว่าพวกเซลล์แน่นอนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับอันนี้ผมแค่เพียงแค่ว่า เกษตรกรเขาทำนาเขาต้องรู้ครับว่าเขาทำอย่างไร และสินค้าที่เขาอยู่ในมือของเขาเขาต้องเอาไปทำอย่างไรถึงจะให้ได้ผลประโยชน์เต็ม 100% นะครับ แต่ถ้าคนไม่รู้ถือสินค้าดีมีของดีอยู่ในมือ คุณก็ไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับเพราะคุณไม่รู้วิธีการและก็ไม่รู้การทำงานของเขา อันนี้คือเป็นข้อเท็จจริงนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรลอง พิจารณาและวินิจฉัยกันดูนะครับว่าอันไหนสมควรเชื่ออันไหนไม่สมควรเชื่อนะครับเพราะชาวนาเราโดนหลอกกันมาตลอดนะครับ ครับวันนี้นะครับฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ จะทำอะไรซื้ออะไรนะครับให้พิจารณากันดูให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเกษตรกรที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงตี๋นะครับ ที่มีจะหาคลิปที่มีสาระดีๆ และมีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ มานำเสนอให้เป็นแนวทาง และเป็นการเปลี่ยนวิถีการทำนาให้เกษตรกรใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ